สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Am Pig Farm ฟาร์มหมูอารมณ์ดีนะคะ เอาวันนี้มาแป๊บเดียวนะคะ จะมาพูดถึงเรื่อง อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ กลางวันร้อน กลางคืน โดยเฉพาะช่วงรุ่งเช้าอากาศเย็นมากนะคะ ทำให้ หมูปรับตัวไม่ทันนะคะ บางตัวจะมีอาการ ไข้นะคะ มีน้ำมูกใสๆ สังเกตดูนะคะ มีน้ำมูกใสๆ แล้วก็จะกินอาหารน้อยนะคะ ส่วนอีกอาการหนึ่งเนี่ยนะคะ ที่กากบาทไว้นี่น้องไอนะคะ ตัวนี้นะคะ ที่จะเจอหลักๆเลยก็มีไข้กับไอนะคะ อาการไอโดยเฉพาะหมูที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนแน่นอนเลย ถ้าอากาศเปลี่ยนแปลงปุ๊บ เขาก็จะ เป็นไข้เป็นไอได้ง่ายกว่าหมูที่ได้รับวัคซีนนะคะ ทีนี้มาดูนะคะ อาการไข้เนี่ย ตัวที่มีอาการไข้จะมีน้ำมูกไหล และก็จะกินอาหารได้น้อยนะคะ วิธีรักษา เบื้องต้นนะคะ เราก็ให้ยา นะคะ ยาแบบผสมหัวอาหารให้น้องกินนะคะ ทุกมื้อ นะคะ กินติดต่อกันตามที่แพทย์สั่งนะคะ อันนี้ให้ไปซื้อยามาให้น้องกินได้เลยนะคะ ถ้ากินยาแล้วยังไม่หายก็ต้องฉีดนะทุกคน ก็ต้องฉีด เพราะว่าเราจะปล่อยไว้นานไม่ได้นะคะ เดี๋ยวน้อง จะโตช้านะคะ เพราะว่า ในระหว่างที่เขากำลังป่วยอยู่ในขณะที่เพื่อนๆไม่ได้ป่วย เขาก็จะหยุดชะงักการเติบโต ทีนี้ก็จะ ไล่ไม่ทันเพื่อนและทีนี้จะตัวเล็กกว่าเพื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง รีบรักษานะคะ ส่วนต่อไปนะคะ อาการที่จะเจออีกหนึ่งอาการก็คืออาการไอนะคะ ช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย หลักๆเลยเนี่ย อาการไอส่วนมากจะเจอแน่นอนนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็ไอนะคะ สังเกตดูจาก ข้างหลังเขาจะต่างจากตัวอื่นนะคะ เขาจะดูผอม เห็นไหมคะ นี่นะคะ กล้ามเนื้ออะไรจะดูซูบๆไปหน่อยนึงนะคะ ส่วนตัวอื่นจะกล้ามเนื้อดูต่างกันมากนะคะ ตัวที่มีอาการไอนะคะ เราก็จะให้ยา เริ่มจากยากินก่อนนะคะ ยาผสมหัวอาหารนี่แหละเหมือนกันนะคะ ถ้ากินยาแล้วไม่หายก็ต้องฉีดเหมือนกันนะคะ แล้วทีนี้เมื่อเรานอกจากเราจะให้ยากินยาฉีดแล้วเนี่ย ทีนี้เราก็ต้องมาปรับสภาพแวดล้อม การจัดการของเราด้วยนะคะ โดยเฉพาะ แนะนำให้ล้างคอกล้างพื้นเนี่ย ควรจะ เวลาล้างคอกล้างพื้นนะคะ ให้เปลี่ยนจากช่วงเช้ามาเป็นช่วงแดดร้อนช่วงเที่ยงสัก 11-12 นาฬิกาแทนนะคะ พยายามให้พื้นแห้งให้มากที่สุดนะคะ ลูกหมูที่เพิ่งหย่านมหรือว่าได้ยังไม่โตนะคะ ตัวเล็กๆอย่าง เพิ่งหย่านมอะไรเงี้ย ถ้าอากาศเย็นเราก็ต้องมีไฟแบบไฟ ไฟเขาเรียกอะไร ไฟ อบสัตว์ ไฟกกสัตว์อะค่ะ ให้เขาคลายความหนาวด้วยนะคะ แล้วก็ระวังอย่าให้เขาเล่นน้ำเยอะเกินไปนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ